แจ้งข่าวด่วนข่าวจริงนะคะคุณผู้ชมเน้นย้ำอย่าตกหล่นอย่าช้าก่อนเสียสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท เพราะตอนนี้ยังคงมีเวลาทันนะคะ สมัครภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท บัตรคนจน สูงวัย ผู้พิการ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพอิสระทุกคนทุกกลุ่มอาชีพลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือน ซึ่งท่านจะได้รับสูงสุดในการเยียวยาครั้งนี้นะคะ และทีนี้ในส่วนของการโอนเงินครั้งนี้จะมีกลุ่มที่ได้รับถึง หนึ่งหมื่น บาท รวมระยะเวลา สอง เดือนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นท่านอยากรับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ท่านอย่าตกหล่น ต้องลงทะเบียนเข้าไปเพื่อรับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน ยังคงติดตามมาตรการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง วันนี้โอนเงินนะคะสำหรับกลุ่มแรก ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ นะคะสำหรับกลุ่มแรก ซึ่งกลุ่มแรกจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเพิ่ม สอง เดือนก็คือจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ทีนี้ในส่วนของกลุ่มที่ยังไม่สมัครลงทะเบียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนสูงอายุผู้พิการลงทะเบียนได้ค่ะ ทุกคนทุกกลุ่มอาชีพเกษตรกรใน สิบเก้า จังหวัดที่ท่านจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่สมัครเข้ามาทีหลังเนี่ย ตอนนี้ท่านยังลงทะเบียนสมัครทันนะคะ จ่ายเงินให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และลงทะเบียนก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม และจ่ายเงินเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในส่วนของการกำหนดการโอนในกลุ่มนี้ที่ลงทะเบียนเข้ามาล่าสุดนะคะ จะมีการโอน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อยากได้เงิน ห้าพัน บาท ต้องลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ค่ะ ถ้าหากท่านช้าท่านก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนทุกกลุ่มอาชีพสามารถสมัครได้เลย สูงวัยบัตรคนจนเกษตรกร ผู้พิการทุกคนทุกกลุ่มอาชีพที่ประกอบอาชีพในส่วนของ สิบเก้า จังหวัดนี้ อายุของท่านก็คือ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ สมัครเข้ามาแล้วก็จ่ายเงินเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เขาเรียกว่าเงินสมทบนั่นเองค่ะ สิบเก้า จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้าง อยุธยา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองนะคะในส่วนของการที่จ่ายเงินสมทบเข้ามาสำนักงานประกันสังคมเขาลดเงินพิเศษในการจ่ายเงินค่าสมัครหรือว่าเงินสมทบลดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปกติจ่าย เจ็ดสิบ บาท เหลือเพียง สี่สิบสอง บาทต่อเดือนค่ะ ปกติจ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท เหลือเพียง หกสิบ บาทต่อเดือน ปกติจ่าย สามร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน เอาละค่ะ เยียวยา ห้าพัน บาท พื้นที่สีแดงนะคะ ในส่วนของไทม์ไลน์การจ่ายเงินวันนี้จ่ายแล้วนะคะ นำชื่อเข้าในส่วนของครม.เรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่นำชื่อเข้าภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เพื่อขอกรอบในการรับเงินนะคะ หรือเรียกง่ายๆ คือคนที่สมัครเข้ามาทีหลังนะคะ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเขาจะเริ่มจ่ายเงินวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มจ่ายให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ก็น่าจะนำชื่อทั้งหมดเข้าครม.แล้วก็ขอกรอบวงเงินเพิ่มในการจ่ายเงินค่ะ ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ไม่อยากตกหล่นรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เลยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ